น้ำโขงตอนนี้ก็ถือว่าดีขึ้นอย่างน้อยก็พอที่จะรองรับได้
ค่ะ
หนองแต่ยังหนักๆอยู่นะหนองคายไปเข้าบึงกาฬตอนนี้ด้วยนะครับอืม
ใช่อืมหลายพื้นที่นะคะคุณผู้ชมดังนั้นพอพี่โจพูดถึงอีสาน
ฮะ ใช่อีสานตอนนี้
ขอขอพาไปดูหน่อยไหม
ได้ได้
นะพาไปอัปเดตสถานการณ์น้ำในพื้นที่ภาคอีสานนะคะที่ติดกับลำน้ำโขงคุณผู้ชมคะภาพรวมตอนนี้ณเวลานี้เอาภาพรวมก่อนนะถือว่าดีนะคะและระดับน้ำเนี่ยลดลงแต่ถ้าฝนลงมาเติมอีก
ครับ นั่นน่ะสิเออ
นี่แหละเป็นข้อกังวลนะคะทีนี้พาไปดูหนองคายกันก่อนเลยหนองคายนี่ดีขึ้นค่ะคุณผู้ชมลดลงจากเมื่อวานเนี่ยนะคะต่ำกว่าตลิ่ง สี่สิบเจ็ด เซนปริมาณน้ำฝนก็ยังอยู่ที่ แปดสิบเจ็ดจุดหนึ่ง มิลลิเมตรอยู่แต่เมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยฝนตกหนักหลายชั่วโมงเลยทำให้ตัวเมืองของหนองคายตอนนี้เห็นบอกว่า น้ำเนี่ยนะคะก็มาจากน้ำฝนด้วยส่วนหนึ่งแต่ว่าตอนเช้านี้ถือว่าในตัวเมืองลดลงไปบ้างแล้วก็ล้างถนนล้างบ้านกันไปแล้วนะคะกลับมาท่วมใหม่แหละนี่มันคือภาพที่ บางคนบอกไม่ชินเลยอะที่นครพนม
ครับ
เอ่อที่หนองคายขออภัย
นี่เห็นคราบน้ำตอนบนตู้ไหม
เออ เห็นนะ
เนี่ยมันลงมาแล้วนะ
นั่นคือรถแล้วถ้าฝนมาช้าอีกระดับน้ำโขงเพิ่มอีกเนี่ยค่ะคุณผู้ชมมันก็จะเกิดแบบนี้อย่างเช่นที่ถนนประจักษ์ศิลปาคมนะคะเช้านี้น้ำท่วมสูงประมาณ
มาอีกครับ อืม ครับ
สี่สิบ เซนติเมตรค่ะก็คาดว่าจะค่อยๆลดลงในช่วงบ่ายถ้าฝนไม่ตกซ้ำบรรดาพ่อค้าแม่ขายชาวบ้านเขาอยากจะให้คนที่ใช้รถใช้ถนนค่ะถ้าผ่านจุดไหนที่มันเป็นถนนสายที่มีน้ำท่วม รถใหญ่พี่ๆขับช้าๆหน่อย
ครับ
ถ้าพี่ยิ่งขับแรงคลื่นน้ำเนี่ยมันกระแทกบ้าน
อืม
กระจกพังและตอนนี้พังไปหลายหลังแล้วนะคะไม่รู้จะเรียกร้องค่าเสียหายจากใคร
ครับ
นี่คือมุมหนึ่งค่ะ
ครับวันนี้คาราวานช่องแปดปันน้ำใจไปถึงที่หนองคายเป็นที่เรียบร้อยนะฮะเมื่อสักครู่นี้เองคุณผู้ชมเห็นไหมฮะ
อ๋อ
มีทั้งถุงยังชีพมีอุปกรณ์ทำความสะอาดมีเวชภัณฑ์นะฮะเครื่องอุปโภคบริโภคคือครบถ้วน นะฮะ วันนี้ก็จะมีการเนี่ยฮะถุงยังชีพของช่องแปดปันน้ำใจ
ค่ะ
ก็เป็นน้ำใจจากท่านผู้ชมทุกท่านจากผู้สนับสนุนทางช่องแปดด้วยนะครับไปถึงศูนย์ประสานงานและรับบริจาคช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยจังหวัดหนองคายที่หอประชุมที่ว่าการอำเภอเมืองหนองคาย ต้องขอขอบคุณนะฮะเจ้าหน้าที่ที่จะนำลงความช่วยเหลือเนี่ยลงไปแจกจ่ายให้กับประชาชนนะครับเจ้าหน้าที่กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในกอรมน
ค่ะ
มีอาสาสมัครมีจิตอาสามานะครับ ทางช่องแปดต้องขอบคุณจริงๆนะฮะทั้งภาครัฐเอกชนคือช่วยกันหมดเลยนะฮะ มีพี่ตาลพงเทพมาราชาสิงห์ประธานเครือข่ายประสานงานช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมเนี่ยแก ประสานงานให้แล้วก็ลงช่วยเหลือที่หนองคายเนี่ยบึงกาฬหนองคายโซนเนี้ยมาเยอะ เพราะฉะนั้นจะรู้จุดไหนจำเป็นเพราะฉะนั้นหลังจากนี้ ช่องแปดปันน้ำใจถุงยังชีพต่างๆอุปกรณ์ต่างๆก็จะลงไปถึงมือคุณผู้ชมนะครับ
ใช่ค่ะ
โอ้เนี่ยนะฮะ
นี่ค่ะ
ครับต่อให้ก็จริงๆพื้นที่ที่เข้าไปก็ยากลำบากนะหลายเส้นทางนะครับแต่
อืม
ไม่ได้หรอกคุณผู้ชมบริจาคกันมาแล้ว
ใช่ค่ะ
ช่วยเหลือกันมาแล้วนะครับเราต้องไปให้ถึง
อืม
ไปให้สุดและให้ถึงมือคนที่เดือดร้อนจริงๆฮะ
ใช่ค่ะ และต่อให้เดินทางยากลำบากแค่ไหนคาราวานน้ำใจจากประชาชนที่ส่งผ่านมายังโครงการช่องแปดปันน้ำใจนะคะคุณผู้ชม
ครับ
ก็ถึงแน่นอน แต่เช่นเดียวกับพ่อหนุ่มคนนี้
อืม
ต่อให้ลุยน้ำลุยโคลนเขาก็ต้องทำภารกิจให้สำเร็จ เขาคือใคร คุณผู้ชมดูคลิปนี้ค่ะ
อย่าให้ว่า ส่งพัสดุไผจ้า อย่าให้ว่าส่งพัสดุไผจ้า วันที่สาม วันที่สาม สู่ชีวิตค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ โอ้ ขอบคุณหลายๆค่ะป้าสู่ชีวิตค่ะ
ตายสู้ชีวิตค่ะ <laughs> สู้ชีวิตมาก
นี่ โหเขาเรียกว่าเป็นคนรับผิดชอบต่อหน้าที่เป็นที่สุดอ่ะ
เออ คนสั่งไม่ท้อคนส่งก็ไม่ถอยจริงๆคุณผู้ชมเสียดายคุณวันวิสาลืมถามชื่อพี่คนส่งพัสดุนะคะเลยอดรู้เลยว่าคนที่ทำงานดีทำงานหนักเนี่ยมีความรับผิดชอบสูงลิ่วขนาดนี้พี่เขาชื่ออะไรเนี่ยค่ะบริษัทขนส่งต้นสังกัดจะได้ตบรางวัลให้สมกับความมุมานะฝ่าน้ำฝ่าโคลนทำหน้าที่สมบูรณ์แบบเลย
เออ เออ
มาส่งของ
นี่เราไม่ได้เดินง่ายๆนะไอ้น้ำแบบนี้ใครไม่เคยเดินเนี่ยนะ
จริงแล้วแช่ง
จะรู้ว่าข้างล่างบางทีเจอโคลนมาพอจะดึงเท้าขึ้นมาได้อะ
ยากใช่ไหม
ยาก
เนี่ยคุณผู้ชมคลิปนี้มี TikTok นะคะโพสต์เอาไว้เนี่ยเขาบอกว่าไรเดอร์สุดยอดมากยอมใจจริงๆต่อให้น้ำท่วมโคลนถล่มพัสดุก็ต้องถึงมือคนรับจนหลายคนบอกว่าเรื่องนี้ต้องถึงหูบริษัทต้นสังกัดค่ะตบรางวัลกันซะหน่อยแม่
เลื่อนเลื่อนกี่ขั้นดี
ใช่ไหมเออนี่นี่นี่บางคนบอกว่ายังไงรู้ไหมคะคอมเมนต์เขาบอกว่าส่งเรื่องเข้าบริษัทเลยค่ะโบนัสปีนี้ต้องหนักๆหน่อยคนสั่งไม่ท้อคนส่งก็ไม่ถอยเจ้าของบ้านบอกเรานะคะว่าเราสู้ชีวิตแล้วไรเดอร์สู้ชีวิตกว่าคุณกล้าสั่งผมก็กล้าส่งนี่คือคอมเมนต์
เออ เออ
เออ
ต่อคนกล้าคนสั่งนี่คือ
คน
เห็นน้ำแล้วยังสั่ง
ถูกคุณกล้าสั่งผมก็กล้าส่งอะเจ้าของคลิปบอกว่าสั่งของออนไลน์มาตั้งแต่ก่อนน้ำท่วมแล้วไงคะแต่สั่งจนลืมไปแล้วว่าเออฉันสั่งอะ
อ๋อโอเค อ่าอ่าอ่า อ๋อเขาสั่งไว้ก่อน เออ
ก็ไม่นึกไม่ฝันว่าจะมีคนฝ่าน้ำท่วมมาส่งถึงบ้านยอมใจและนับถือไรเดอร์คนนี้จริงๆนะคะ
ครับ
เอออะคุณผู้ชมนี่คือในพื้นที่แล้วก็คลิปต่างๆที่เรานำเสนอ
แล้วเฉลยไหมแก บึ่งมอเตอร์ไซค์มาหรือนั่งเรือมา
ไม่บอกน่าจะจอดตรงที่แห้งแล้วลุยน้ำมา
<laughs> อ๋อ
เออเพราะมันท่วมขังเป็นจุดๆนะคะ
อ๋อนี่เดินไปแล้วเดินไปขึ้นรถแล้ว
ใช่เอาชื่นชมชื่นชมด้วย
ชื่นชมฮะ
อ่ะขยับต่อไปอัปเดตสถานการณ์น้ำท่วมที่นครพนมกันหน่อยนะคะ
ครับ
เช้าวันนี้ระดับน้ำโขงยังคงทรงตัวค่ะคุณผู้ชมห่างจากจุดเฝ้าระวังเตือนภัยสามสิบเซนคือที่สิบสองเมตรเนี่ยค่ะแต่ก็ไหลเชี่ยวแล้วมีเศษกิ่งไม้ท่อนไม้ลอยเกลื่อนเลยนะคะจนกระทบกับการเดินเรือล่าสุดจังหวัดนครพนมเขาประสานสำนักงานเจ้าท่าสาขาภูมิภาคนครพนมและผู้ประกอบการเดินเรือสำราญขนาดใหญ่เพื่อการท่องเที่ยวตอนนี้ว่าให้ยุติการให้บริการชั่วคราวก่อนนะคะเพื่อที่จะป้องกันอันตรายที่อาจจะเกิดขึ้นทางน้ำได้นะคะส่วนเรือโดยสารขนาดเล็กที่ข้ามไป มา ไปทำธุระต่างๆที่อำเภอเมืองนครพนมกับแขวงคำม่วนสปปลาว
ครับ อืม
ก็ยังคงให้บริการตามปกติแต่เจ้าหน้าที่เขาคุมเข้มนะคะให้ทุกคนบนเรือเนี่ยต้องใส่เสื้อชูชีพอันนี้สำคัญมากโดยเฉพาะคนขับเรือต้องชำนาญการเดินเรือในช่วงน้ำโขงที่มันไหลเชี่ยวอยู่ตอนนี้ค่ะ
ครับ ผู้ชมเราไม่ได้โฟกัสแค่ภาคเหนือภาคอีสานนะฮะ